แปลกๆนี่นี่เปิด
อืม
มันเปิดเฮาก็เปิดด้วยกันน่ะ
เปิดแล้วบอก
เฮ้ย บ่ได้นี่มันเก่าฮอตเด้นี่
อืม
หลุดแล้วบาดงานนี่ หลุดจำเบียกเลย
หยุดเลยบ่
หลุดตัวมาจั่งซี้
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
นี่บ่
อ๋อได้ก็ได้เอา
อืม
ไปแล้วนี่
เออ
แล้วฮอต
มันก็สิกักเจ้าของไว้วะ
จอก็ฮอตอย่างเดียว จอก็ฮอตอย่างเดียวเลย
จอฮอตเลยบ่
อ่า มักบ่ฮอตเนาะเล่นหมากฮอต
เดี๋ยวมาฮอตไปเขาฮอตมันบ่
อ่า ฮอตก็ฮอต ก็คือ
โอ้ย
ไปตัว
อืม ว่าแล้ว อ๋อโอ้ย กินแหมค่อยกิน
นี่เฮ็ดอิหยังก็ว่า
แจ็คแล้ว พูดแล้ว ว่าแล้ว
สามเลยเหรอ
สามตัว
ไม่ อัดวิดีโอด้วยนี่
โดนมาเอาซ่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 าตึงตึงตึง
หนึ่งสองสาม
อัดวิดีโอด้วย
ให้กัน
เข้าเลยบาดเข้าฮอดกักเลย
ให้กันบ่ เอาเลยเอาเลย
เอ้า
อืม
เข้าก็เข้า
ให้กันบ่บัด
ตายบ่กูบาด
นั่น
ไปใส่ก็บ่ได้เลยบาด ไป
ฮอตบ่เห็นหน้าฮอตอีกแล้ว
อืม
เอากินนมมึงว่านมคนละยี่ห้ออีกฮะ คนละยี่ห้อนี่วะ
ไป
ดูครับดูหน้าเสาเลยหน้าถอดสีเลยติดสามเขาเมื่อกี้
มันสิเฮ็ดบาปกันแท้
เอาเอามาเอาใส่เนี่ยฝาฝา เดี๋ยวเขาสิว่า เออ
เฮ็ดบาปกันแท้หนีตัวตรงหัวสุดเลย
นี่บ่
โอ้จองบ่เลิกเวอแล้วเว้ยเพิ่นนี่แหม่
บ่แล้ว
อิหยังวะ
อืม อิหยังวะแทนที่เขากินฮอต ขาฮอตจบเลย
ฮะ
เมื่อกี้นี่เด้
เขากินฮอตหม้องใดวะ
ก็นี่เด้เอาเข้าไปนี่เด้
โอ
โอ๊ย
้ย ตายคิดบ่ทัน
เออเออฟ้าวโพด ฟ้าวโพด
ก็สั่นก็ชนะแล้วเนาะ มี
ว้าย
ขาฮอตได้เนาะ
จบเลยแหล้ว
โอ้ยซัวแท้วะ โง่แท้วะ
<laughs> คือว่าซัวเด้อ เอาหยังเอาหยังมันผิดพลาดได้คนเรา
โง่อีหลี
ผิดพลาดได้
โง่อีหลีวะ
เออ สามสามบ่อยู่นี่ ฮะ เอาหมากซ้ำกันบ่อยู่นี่
อืม คำถามเลย
โอ้สามสามนึกว่า
มาห้างกันเต็มเดียว
เอาเมื่อกี้กินสามบ่ได้บ่ได้ฟรีเนาะ
พี่อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้สามสามซ้ำกันเนี่ย เออหมากซ้ำกันแล้วสูสีอยู่
เอาโตตาย
อืม ข้าจับกินวะ
เขาบ่ให้จับกินเฮ็ดจังได
จักแล้ว แล้วแต่ท่านเนาะ แล้วแต่ท่านบ่ อืม
กินซั่น
อืม มาขาขาดได้บาดนี้ อืม อืมเออ โอ้โหโอ้โห โดดนมจุดๆเลยวะ อืม อันนี้ฮอตบ่นี่ เออฮอต
เอา
กิน
เอาก็สิกินวะ กินแล้วก็หนีตัว
อืมคือว่านี่วะ มาได้เปรียบเนาะ อืม
เป็นนั่นติเอาตัวนี้ท่าน
อืม อืม
โอ้ยอิหยังวะ เอา
อืม
อ้าว
ขึ้นสู่ตัว
ล่อเสียออกจากถ้ำแล้วงาน
รอเสือบ่ มันต้องขึ้นสู่อยู่แล้ว
ล่อเสียออกจากถ้ำซะแล้ว
อืม อืม
ไปดิ
โอ้โหโห งานเขาลอยนอนบัน
ไปดิ
อืม งานเขาเลยบาน
มันแล้วซะเนี่ย
เออโอ้มาเป็นตัว
อืมนั่น
ยำเอายำเอาเว้ยเอาไหม
โอ้
แก้ล่ำไหมแก้ล่ำ แก้ได้อยู่
โอ้แน่นอนเหรอวะ อ้าสิแม่นสิศาสนา
เออสิชนะบ่
เออมัน
เออเมื่อกี้กินสาม
เนาะ
ยังงามเลยเมื่อกี้
เออ
กินขึ้นแล้วบ่น่ะกินสองตัวแล้วเนาะ
บ่
อืม
อือ
สามสามไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาเดินลุย
ไป
เอา
ไป
เอาทำเวลาทำเวลายำแรงทำเวลามันมันมัน เออ
ไป
เวลาจะหมดก่อน
ไม่เลยเหยียบไม่
เอาเก็บไหม
ตอนตอนเที่ยงซาได้
เฮ้ย เอา
เออ
ม้อยกินกับซ้ำ
ทำเวลาตัว
เออ
ที่มักกินเด้ดิ มันยังคือมักกิน
ไม่กินหรอ
ไม่กินไม่กิน
อ๋อ
โอ
เสียดายของ
้เพิ่นนี่ดื้อด้านแต่ว่า ดื้อด้านแต่ว่า ไปนี่ท่าน
อืม
โอ้
ก็ไม่กินแล้วเว้ย
ไม่กินหรอ
บ่ให้กิน
ไม่กินวะ
อืม
ไม่กินบ่
อืม มากักกันเลย
ตายบ่บาด นั่นว่าแล้ววะ
เขาให้กินแล้วมัน
ว่าแล้ววะ ว่าแล้ววะ
อืม กูว่าแล้ววะ
ว่าแล้ววะ เป็นแนวนี้วะ
อืม
บ่ใช่ปัญหา
อืมคือว่ามันมีใช่ปัญหาเออบ่ใช่ปัญหาโดนอีกแล้ว
บ่ใช่ปัญหา
สองสองหุ่น
อ
โอื
มบ่บาดบ่ใช่ปัญหา
้ ปัญ โอ้ปัญหาหลายเด้อว่าตานี่
อืมบ่บาด
ยอมบ่ตานี่
ตายบ่บาด
เมื่อกี้ไล่บี้เขาหลายวันเขาเอาคืนวัน เขาบ่ปล่อยไว้เด้อบัด
ตายเลยบาด
อืม ไล่บี้เขาหลาย
เปิดดากจั่งใดน้อบาด
เรียบร้อย แก้แก้ได้บ่ อืม อืม
โอ้
ใส่ฝาใส่ฝา เดี๋ยวก็
ว่าเลย
คนแพ้สิ จม
เนาะ อิหยังวะ
อืม
ไปบ่เป็นเลยวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก้องยโสธรครับ
ไปบ่เอ
เอ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อโดนอีกแล้ว
เมื่อกี้ไล่บี้เขาไล่เห็นบ่บัน
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมบ่
ยอมยอมยอมตานี่ยอม
โอ้ โดนซื้อยอม
โอ้ตายเลยว่ะ
<laughs> ยอมได้นี่เนาะ โอ้
สมศักดิ์ศรีเลยว่ะ
โอ้
สมศักดิ์ศรีเลยว่ะ
อืม
โอ้
ยอมก็ยอมแล้วยอมแล้วครับเออ
ยอมแล้วครับ
<laughs>
เอา
เอาตั้งไหมเสมอ
เอา
ยอมแล้วครับโอ้ยเจอ
กัน เสมอกันหนึ่งหนึ่ง เอาปากันแพ้พัฒนะครับ
เสียสองรอบสองดอก
เออเจอสองดอกเลย สองรอบเลย
เงือดไหลไป
เอา ตานี้ได้ปะจบปะตานี้
ไป
จบ
ไป
เรื่องสิมันสิกิน
เออ
อ้าวขึ้นจะกินวะ ไป
อืมแหลกเลย
กิน ไป
อืมอืม เข้ามาอย่างเดียววะ
ไป
อืม มันจะติดสองเขาเดี๋ยววะ
<laughs> อย่าเมากูกันเลยดิ
<laughs> บุกอย่างเดียวนี่แล้ว
แม่นบ่ บุกอย่างเดียวก็บ่คักเด้เนาะ ไป
อืมเกือบไปแล้ว
ห่วย
แต่มันขยับตัวโดนติดสามเขาอีกเลย อืม
นี่ เอา
อืม สองสอง
เอา หลุดอีกแล้ว
รุดอีกแล้วมาครับ อืม โดนอีกแล้วครับ โดนสองอีกแล้ว หนีสองบอกอีกแล้ว
อืม
ตึบปึกอืม้
โอ ยนอนอมันเหลือใจแห้งซะเนาะบาด มันเหลือใจแห้งซะเนาะบาดนี่เนาะ
เอาไหนไปสู่เขาบัน เอาไหนไปสู่เขาบัน
ไป เหลือใจแห้งซะเนาะบาดนี่
อืม
นี่
เมียหูสุกหูซุนเลยบัน ได้อีกตาหนึ่งบ่
เฮ้ย
ว่าโธ่ฮอดบ่เปิดสามารถเข้าฮอดได้นี่ จริงกันสิวะ
ใส่ฝาแล้วเนี่ยหนึ่งนอน เออ เขาเขาฮอดใส่ฝาเขาโหลด
ไป
อืม
ไป
อืม อืม เขาป้องกินปัน ป้องกินป้องกินเลยเว้ย อาจจะไหนสู่เขาได้
ไป
อืม อืม
ได้
อืมยังอดอีกโอ้เจ๋วยังสู้ยังสู้
สู้
ยังสู้ยังไม่ยอม
สู้ยังสู้ ยังยอมอีก
ยังไม่ยอมอีก
ยังไม่ยอม
อืม
ไป
วงแตกมาได้แล้วเขาจะยำบัน
ห้องแตกมือไหนล่ะสิยำ
ไป
นั่นเห็นบ่ เออแล้ววงแตกมาได้เขาสิยำ
เลือดไหล
สู้
เสือกินงัว
เออไล่ป้องเอามันมี แล่นลบแล่นลี่อยู่
ได้เลยบ่
ยอมเลยครับ ต้องยอมแนวๆนี่ได้บ่จังซี่ได้บ่นี่
ได้ได้แก้ได้แก้อีกตาหนึ่งเอา
เอากิน เอา
อืมอะไรป้องเอ้ย
โอ้ย
ห้องไห้ไก่ขันอีกแล้ว
เนาะ
ห้องไห้
ปาดโถตายบ่หนีหัวสุกหัวสุนเลยเอาพ่อมยอมยอมยอม
ไอ้ตาเน่งตาเน่งครับตาเน่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ปาด
บ่เปิดเลย
อ้ามันมวนครับ
เจ็บคักแต่ตานี่ไหม
ก่อนเฮ็ดโอที่มื้อนี้
เดินมั่วอะไร
บ่เปิดเลย
บรรยากาศ
บ่เปิดฮอตฮอตบ่ได้ไหมสามารถคักแต่ว่า
บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เก่งคักแต่ว่า
เออ
อืม
นะครับเบิ่งมีความสุขครับมันม่วนครับ
อืม
เกมกีฬามีแพ้ชนะ เบิ่งมีความสุขครับ
อืม
<coughs> ดูให้มีความสุข
เอา
เกมกีฬามีแพ้มีชนะ
เอา
เล่นบ่เก่งแต่ใจรัก เอาละครับ ทำเวลาทำเวลาจะหมดเวลา
เอา
บ่ได้แก้มือเด้ อืม
ไป
เขาเขาให้แก้มือนั่น
โอ้ยแก้มือ
เออสองหนึ่งอยู่สกอร์สองหนึ่ง
อืม
อืม
เฮ้ยมาได้ยังไงวะ
ลบเขาเนาะ
มาได้ยังไงวะ
อืม
เอา
เออ อืมอุ้ย
ดักไว้ก่อน อย่าบอกว่าเจออีกเด้อ
หมากตัวเดียว คุ้มสี่คุ้มหาเลยวะ หมากเขามันออกยักโตอยู่
เกินคิดแล้วงาน
ไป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 
ไป
อืม อืม
เฮ้อ
นั่น จังไดบาด อืม
ยอมเสีย
เออยอมเสียต้องยอม อืมไปใส่นบาดโน ยอมเสียยอมสร้างเงินละ
ยอมเสียยอมสร้าง
เออ มาควันกันปั่นป่าเว้ย ปั่นปลาควัน อุ่นหา
เฮ้อ
หาตัวคุ้มตัวเดียวนี่ เออโดนสามจอยโอ้ยจบเลยครับจบอวสานซาตาน
จบสตาร์ทอีกแล้วโอ
เอา จบเลยอวสานซาตานโอ
้สมองโอ้ปวด้สมองคิวแล้วโอ้
ยสมอง โอ้ ดูก็นมคนละยี่ห้อวะ นมยี่ห้อ คนละยี่ห้
ไ
เอานี่ได้อีก
อ
อ้
ตาหนึ่งนี่นี่หานาทีมาได้นี่
อ๋อ
ได้อยู่ว่าตาหนึงนี่
ได้แล้ว
โอ้ยเวลานั้น
เอา
เอา
เอาแก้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 เอา
เอา
เอาให้
เวลา
แกกิน
ทำเวลาทำเวลา
แกแกเอา
แก้อ่ะ
ไอ้
โอ้ย แก้อ่ะ
เออแก้เลย
อ่ะ แก้ผ้า
เออ
ไป
ไปซอย
แก้
ไปซอย
ไป เอาเอา
ไปซอย
เอา
ไปซอยเอา
เอาเขากินเอากินได้อยู่
ไปซอย
เออบู้บู้เออ
ไปซอย
เออเอาไป
ได้อยู่ ไป
ไปซอย
แห้งย่านแห้งเก็บได้อยู่นี่
อือ
นั่น สามตัวกักตัวเดียวมัน
ไปซอย ไปซอย
อืม เป็นไดบัน เขาล็อกสามตัวอยู่บัน แม่งแม่งเลยบัน ยอมครับ ยอมไหม
ไปซอย
โอ้ยังสู้ยังสู้ยังสู้ยังมึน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 อยู่เอาเอามาได้อยู่ได้อยู่
กิน กิน
เออได้อยู่
กิน
เอาได้อยู่เออ
ไป
กับหัวด้วยกันวะ เออสูสีสูสี
เอาเดินนะ
เดิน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  แลนอย่างเดียว
ไป
ฟังฟังฟังไฟแลน
แลน
แลน โอ้ยไปแลนเรียนเขาเลียมบุญดีเดียว บ่เขาเลี่ยมพี่เว้ย
เนาะ
เออน้องเอ้ยน้อง ขึ้นไปมีตัวเดียวเด้อเด้อ
ไป
เอา เอาเมีย เอาเมีย โอ้ยสิบอกว่านี่ เอาเขาฮัดตัวเขาเห็นนะเขาให้โอกาสแล้ว โอ้ยเออ เขาละเขาขาบ่ได้นั่น
ฮะ
เขาฮัดตัวเขา <laughs> โอ้ยนอนได้ก็จะได้บอกเอาเว้ย
เอา
เออ เขาให้โอกาสแล้ว
เอา
เอายังได้บัน อืม อืม
ไป
เขาก็ขาหัวตัวโอ้ยบนหลบโอ้ย
โอ้ ย
ไปหัวไปแล้วมื้อนี้หัวเป็ดหัวเป็ดเละมันโจก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมื้อนี้เละมันโจกมื้อนี้ครับโอ้ยบ่ไปเลย
เละเป็นโจ๊ก
นมบูดนะ
คือจะมาดีอยู่
สภาพนมบูดครับมื้อนี้ นมบูดกินนมบูดมื้อนี้หัวไปเลย
คือจะมาคือจะมาดีอยู่ครับ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมวลๆครับบางฮอต
ตาแรกคือมาดีอยู่
เกะ มวลๆครับ
หัวบวมเลย
แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมวลๆครับ บางฮอตโรงงาน เล่นมวลๆน้ำขำไปครับ มีความสุขครับ